ไปสร้างประตูใหม่ดีกว่าเรามาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามา
สวัสดีครับ DechGamer ไทยแลนด์ครับ
เราจะสร้างประตูใหม่โอ้จะได้มาในไทย
วันนี้มาใน part
ยังไม่
ที่ 9 นะครับ ไอ้ดิวเข้ายัง
เนี่ยกูกำลังเข้าไป
ไม่มีอะไรทำ
มาดิ
นั่งดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ต่อ
แล้วดิวทำอะไรอยู่ ไม่เห็นมีใครเลยนี่
เปลี่ยน skin อยู่แป๊บนึง
พวกนี้ไปไหนกันหมดนะอ๋อเอ้ยซอมบี้ว้าว ว้าว
ทำไมมันมีแค่หมวกกับกางเกงอ่ะ
อย่าตามมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันตีนี่แมงมุมนี่ เอ้ยมาช่วยหน่อยเอ๊ะใครมีมั่งอะ
เอ๊ะกูโดนเหล็กอยู่เฮียมาสาวกู
เอ้ยซอมบี้เครื่องก็แหลก
เดนอ่ะ
0905
0905
2547
มาดูตรงนี้ก่อน
ปิดมอนแป๊บนึงเครื่องแหลก
ทำไมกูไม่เข้า
ไอ้สัตว์มึงไม่มีของเลยเหรอเนี่ย
มี
เฮ้ยเร็วๆเว้ย
มีกูนิดเดียวอ่ะมีดาบไดมอนด์เป็นชุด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 
ก็เราหามันด้วยตนเองไง
อุ้ยอะไรกูรู้เลยเสกไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยนายใครอัน skin creeper หรอไอดิว ดิวขอดูด้านหลังหน่อย
อะไรวะเนี่ย Ender
skin นี้อยากได้มากเลยนี่
ไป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  เรามีอีกหลาย skin เลยฮาโลวีนเรามี NPC แยกล่าง
รู้แล้วล่ะ
เฮ้ยทำไม
ไปแตกไฟขี้โกง นี่ครับตุ๊ดออกโลงแล้วครับ
เหี้ยเหี้ยมัน เหี้ย
เฮ้ยซอมบี้วิลเลจ
อะไรโอ้ย
มันนี่มันไม่ทำเราเลยเหลือเชื่อ ไอดิวโดนไอดิวโดนฆ่า
อะไรเนี่ย
ไอ
ดิวดิวดิว
ไอ
อ๋อ
ทำไม
เคยเป็นมันล็อกเธอลองเข้าเกมออกไปด้วย
ทำไมไอวิลเลจเจอร์ทำไมมันไปนอนดิ
นี่กูจะเอาของ
ทำไมไม่นอนกันนะ
นี่จ้าซอมบี้เหรอซอมบี้
ทำไมระวังกันในบ้านมี spawn มอนอยู่
โอ้ยแล้วคราวนี้หนักกว่าเดิม
ไปนอนดิ
มีดาบเป็นชาร์จไหมกูขอแท่งเดียวก่อน
หนักกว่าเดิม
ไอ้เอาดาบเป็นชาร์จมาหน่อยดิ
ไม่มี
เจ๊เจ๊
หาเองก็ได้เออ
ไอ้เหี้ยใครมีอะไรบ้างให้กูใส่บ้างเนี่ย
ก็เราไม่ได้เสก
ไม่ดับไอ้
แหวกเชื่อใช่ไหมไอ้สัตว์
ไดมอนด์
นอนกันบ้างดิ
ดูหารกู
เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวตาบวมเดี๋ยว
โตทำไมวะ
มีแค่3 คนเองครับ
เย้เจอของดีสัตว์
คนไร้ชื่อ1 คน
ไม่แต่เขาไม่เข้ามา
มันหมูฟาร์มผักมึงว่ะ ไอ้เหี้ย
มีดาบไดมอนด์
นี่ครับนี่ครับ สเกลิตี้โซติโก
เฮ้ยจะนอนเลยไหมอะ
นอนเลยไป
ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
พวกเราไปนอนกันในอพาร์ตเมนต์เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรานอนในบ้าน
เออเดี๋ยวกูไปนอนแล้วนะ
ไปเลย
ที่นอนอยู่ตรงไหน
ยัง นอนยัง
มาที่อพาร์ตเมนต์
ไม่บอก
เร็ว
แล้วกูจะไปรู้ไหมอันไหนอพาร์ตเมนต์เป็นใหญ่ๆ
ไอ้บ้านที่มันใหญ่ๆยังมึงก็เข้ามา
สามชั้น
ใหญ่ทุกบ้านเลยสัตว์
ไหน
เออนี่
เร็วๆรีบนอนนี่จะเช้าแล้วนี่ยังจะเพิ่งมานอน
ถ้ามึงรอให้เช้าวันนี้จะนอนเช้า
นอนแล้วนะนี่ นอนกันยังใครนอนแล้วมั้ง
เออกูตามไปดิวไป
เห็นนั่นน่ะกำลังเดินขึ้นไปอยู่เห็นชื่อแว่วๆตาดี
ใช่
ใครยังเดินอยู่เลย นอนแล้วนอนแล้ว
เรียกกูเลย
HP หมด
ยังวนไปโดน
HP หมด HP หมด เบล2เฮ้ย creeper creeper creeper
เกม Minecraft นะ
ออกมาหน้าบ้านนะไอดิวออกมาหน้าบ้าน
หน้าบ้านพ่อไงมี creeper
เพื่อนมึง
แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เฮฟวี่เดทเกมเมอร์นะ
เอาเพิ่งแค่ต่อยดิว
ครับสอง part ที่สอง
โอ้ creeper ของจริงนะโอ้โห
creeper ไม่รอเลยเลยครับตายครับ
ระเบิดเลยครับกูกระเด็นเลย ชิบหายตาย
เอ้ามีบ้านตรงนี้ด้วยใครมาแอบสร้างเนี่ย
มึงอะไรครับ
บ้านปริศนาครับ ล้อเล่นครับผมสร้างเองครับ
หลบกันหน่อยทุกคน ไอ้หลบกันหน่อยนะ กูยืนบนนี้
ดีกันทำไมนี่ เล่นแคทกันในห้องเรียนนะครับ คือว่าถ้าไอ้นั้นครูตีนะครับครูยึดด้วยครับถ้าครูเห็น
หยุด
เดโก้ แล้วตรงนี้โดนไอ creeper ระเบิดตอนไหนแล้วนี่ พอไอ้พวกนี้เข้ามา creeper ระเบิดไม่หยุดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว spider เดี๋ยว
ไป
ล้ม
ตอนเล่นคนเดียวบ้านเมืองสงบสุขดี
เหี้ยทำไมมันไม่ตายวะแมงมุม
บอกว่า
ก็ไม่ใช่ดาบอะ
กูใช้ดาบในบ้านนี่เหี้ยไม่ยอมตาย
เออมันตายยากว่ะมึงได้ใหญ่ไหมได้ใหญ่ไหม
ได้ใหญ่หนึ่งอัน
เอามาอันหนึ่งดิ
ไม่ให้
เอาใยมาใส่ เรามีสายใยความสัมพันธ์กับ
ไอดิวนั่นเหรอมึงมีรูป skin ตัว creeper ไหม
เบสอยู่ไหน
มีเป็นรูปไหม ฮะ
จำไม่ได้ ก็แหลกเลยไม่ถ่ายไม่
โดยหมดนะครับมาเซิร์ฟคนอื่นเรื่องโด รถเพลงห้ามใครโด
ไปเข้าประตูสวรรค์กันเถอะ
ใช่ไหม
นี่ครับประตูสวรรค์ครับ
ไป
เปิดประตู ไก่สัสๆครับมาแม่ง
อาหารก็ลดอยู่ไหม
เกี่ยวอ่ะเนี่ย
มึงไปเอาเค้กมาจากไหน
กูทุบหีบไอ เด็ก หีบแตกไอสัตว์
มีวันไหนอ่ะ
เอ้ยดิว ในบ้านเหรอ
เออ
ไรดิว
ไม่แบ่งเพื่อนเลยนะเดช
มา เอาแบ่งอะไรอะ
แบ่งของแบ่งดาบไม่แบ่งเลย
ก็อุตส่าห์หามา
มีชุดเกราะไหมดิวชุดเกราะ
ไม่มีเลย
ไอ้สัตว์ไม่มีสร้างชุดเกราะเดี๋ยว
อุตส่าห์หามาดอกไอ้ดิว
ชื่ออะไรสัตว์
แม่ใช้เวลาไม่รู้กี่ปี
แตกไอสัตว์
แน่มาสิ
อุ้ยดาบโคตรเยอะเลยอ่ะ
ลุงจะเอาไปทำไมนี่
กู
อะไร
ขอฆ่าตัวตายเลยไปหา creeper เล่น ใครก็ได้ฆ่ากูที
แล้วหีบไปไหนนี่อันนึงนี่
เฮ้ยฆ่ากูหน่อยฆ่ากูฆ่า
หีบ ข้าเหรอได้
เออ
แล้วเดี๋ยวข้าอย่าตีดิ
เรื่องแบบนี้พี่เด็กชอบนะครับ
เดี๋ยวตีให้ครับ
ฆ่ากูดิไอ้เหี้ย
นี่ครับ
อุ้ยได้อีก
เทพวัสเลสบี้เดทนะครับ บายไม่ใช่บีนะครับอ่านไม่ค่อยเก่งนะครับ เด็กโง่ครับ ออกทำไมอะ
ไปเปลี่ยน skin
เอ้า
บ้าไม่ได้
ซอมบี้เล่นน้ำด้วย
โอ้โหเจ๊โจ้
ตัวโด
เหมือนในเอ็กแต่ว่าไม่ต่างโดนดินเดินแล้วมันตรง
ตายยากเกิน ขี้เกียจแล้วนี่ เดี๋ยว เรโก โอโล
โอ้ไม่มีไก่
โกร
กองสารวัตร
เยอรมัน
โดนไหม
เปิดน้ำไปเลย
อะไรนี่แหลกแหลกแหลก
เราไปวางไอ้ร้านสปาวกับแล้วก็เราไปวางบล็อกข้างบน
อะไรของมันนี่ เอยรา
ออกมาไม่ได้ แล้ว
เปิดแบบไอ้นั่นเลยเดี๋ยว เปิดแบบ very hard เลยเดี๋ยว
ดาบไดมอนด์ก็แม่งตีแล้วไม่ลด
ไหนอีกไหนมีไหน
อย่างโหด
แหลกไง
เยอะเลยโอ้ เฮ้ยเราของ
ไอ้ดิว
ตีทีเดียวไม่กระเด็นเลย เอากูตายหมด
นั่นน่ะภาพสกินมีตั้งเยอะไอหาดิว
เราเป็นเอเรเดียก็
0.13 นะครับ
อย่างโหดนะครับออกมาฆ่าแกะนอกบ้าน
ผมจะไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า
เป็นคนพาลนะครับไม่ได้รู้
ขี้คร้านนะครับ
วันนี้เราเดินมาสุดกลางวัน
ขี้เกียจ
หน้ามืดตามัว มันไม่อัปเดตไหม เหี้ย และคลิปหา
ถ้ารูทอัพได้
อัพอะไรอ่ะ
ไอ้นั้นมันไม่ได้อัพ Android เว้ย
อัพอะไรอะเด็ก แอนดรอยเหรอ
อันนั้นมันไม่ได้อัพ Android ไอ้แบบนั้นอ่ะ
ถามว่าอัพอะไร
บารีบารี
แอนดรอย
บารีบารี
นั่นแหละของเราก็เคยเป็นแบบนั้นแต่ว่าพอเข้ามามันก็เป็น 4.4 เหมือนเดิม
ไอ้นั้นมันเป็นของนั่นเลยมันเป็นของระบบนะ
มันก็เป็น 4.4 เหมือนเดิม
เฮ้ยประตูสวรรค์
รู้ บิ๊กรู้ไหมทำไมเป็นแบบนั้น
เอาไปเลย
กูจะตีไดมอนด์บล็อก
เธอไม่ได้ไป
เออ diamond block ไปขุดดีกว่าไอ้สัตว์
อัปเดต เธอไม่ได้ไปอัปเดตแอป
iron block แมงโดสักบล็อกนึงไม่เป็นไรมั้ง
นั่นแหละ
โอ๊ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่แค่อยากจะบอกไว้ว่า
ไม่มีการ ไอ้นั้นเลยซ่อมแซมบ้านเลย
กูโดบล็อกหาดิ
ตอนมันรักหัวไหม
อัลลา
พวกกูโหลดเกมโคตรช้า
ไม่เห็นใครเลยนี่เหมือนกับเล่นคนเดียว
ได้ยังไอ้เหี้ยทำไมวะ
รีบ วิ่งวิ่ง
กูไม่ได้วะ
ทีนี้เราก็วิ่งได้แล้ว
รอยชีวิตที่เคยไปเจอ
เฮ้ยเราเสียต้นไม้ต้นนี้จบ
นี่ทำไมบล็อกมันไม่ได้วะ
มันเหล็ก
ไม่ยังพูดไม่จบอ่ะ
ไหนอะไปไหนกันหมดนะประตูบ้านก็ไม่ปิดอ๋อล่ะ
อยากจะบอกว่า
ที่บล็อกดินมันยังได้แต่
เฮ้ยมีซอมบี้
มาบล็อก
แล้วใครเปิดประตูหลานี่ ไอตัวดิว
แรงมากเลยของคน
ไอตัวดิวเป็น
กูลงนรกก่อนดีกว่า
ไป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 
ไปลงนรกกันเถอะที
กูยิงมันแบบ นรกกะ มาแล้ว
นี่ครับตุ๊ดครับ
โอ้ยเหี้ยนั่นแม่ง
ไอดิวไหนอยู่ไหน อยู่โลกมนุษย์อยู่หรือเปล่า
ไอ้ดิวอยู่เมืองนอก
ไปลงนรกอันเดือดที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไป
เยี่ยมได้ไปต่อ
ใครตีกูไอสัตว์
ไอ้ดิวไหนอยู่ไหนไปเข้านรกกันไป
กูหาเรื่องอินเตอร์แมน
แล้วเราก็จะเปิด
เอาแล้วไหนทางลงแล้ววะ
เปิดประตู
เอาเด
เข้าบ้านหยิบจะได้ไหม วางสวิตช์วางสวิตช์ ไปหาเอนเดอร์แมนอะไรกันบินได้
เอาตก เกือบ